ปัจจัยที่เราได้
ค่ะ
วิเคราะห์กันอยู่ก็คือ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทที่มันผูกโยงกับเรื่องนโยบายของรัฐบาลถ้าหากทำไม่ได้
อืม
จะต้องมีการเซ่นสังเวยกันในทางการเมืองหรือไม่
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
นี่คือปัจจัยที่มันอาจจะชี้ขาดทางการเมืองในช่วงปีหน้า
ค่ะ อืม
เริ่มกันตั้งแต่ต้นปีด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับในมุมมองของอาจารย์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาและท่านก็มีส่วนร่วมกับการทำ Nation Poll ด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
ประเมินทิศทางการเมืองไทยหลังจากนี้ บอกตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีหกเจ็ดอาจารย์เกรียงศักดิ์เลยนะ
เอาไตรมาสแรกเลย <chuckles> โอ้โฮ
บอกน่าจะเห็นอะไรมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าหากนายกผลักดันนโยบายสำคัญไม่สำเร็จโดยเฉพาะ Digital Wallet
อืม
ในเวอร์ชั่นที่เหมาะสมนายกเหนื่อยแน่นอน
เวอร์ชั่นที่เหมาะสม
ต้องเหมาะสมด้วย ไม่ใช่ว่า
อื
น้อยเกินไป
ม
แจกเ, เงินน้อยเกินไปแจกกลุ่มคนจำนวนน้อยเกินไปแบบนี้
อ๋อ ถ้าถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยแถลงเอาไว้มากมายเหลือเกินมันก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่เหมาะสมและเราไม่คุ้นเคยละ
ครับ
เหตุผลเป็นเพราะว่าตัวท่านนายกคือตัวละครที่ผูกติดกับ Digital Wallet คือภาพจำอะค่ะ คือตัวที่ represent เรื่องนี้ สมมุติว่าเกิดผิดพลาดขึ้นมา หรือเดินหน้าต่อในเวอร์ชั่นที่ดูแล้วไม่สมศักดิ์ศรี
นี่แหละ
อันนี้แหละเช่น
ที่ยังไม่เหมาะสม
อ้าว ไปไปมามาแจกเฉพาะคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อย่างเงี้ย
ก็จะแค่สิบกว่าล้านคนสมมุตินะครับ
ใช่ค่ะ
มันก็อาจจะแบบนี้อาจารย์เกรียงศักดิ์มองว่ามันยังไม่พอ
จะอยู่ยาก
อ่าและถ้าอยู่แบบดันทุรังภาพลักษณ์ก็จะเสียและจะทำให้เพื่อไทย
อืม
ได้รับผลกระทบไปด้วย
ตรงนี้แหละคือจุดสำคัญค่ะ ที่ส่วนวิเคราะห์ของดร.เกรียงศักดิ์บอกว่า ก็เลยนำมาสู่แผนสำรองไง ที่เพื่อไทยเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่าในท้ายที่สุด ถ้า Digital Wallet ไม่สำเร็จเปลี่ยนนายกกันไหม
เหมือนเป็นการจับคู่
อืม
ตัวนโยบาย
ค่ะ
นายกเศรษฐากับเรื่อง Digital Wallet
ใช่
คุณอุ๊งอิ๊ง แม้ว่าจะถูกมองเป็นคนของเพื่อไทยแต่ว่ากับ
ค่ะ
Digital Wallet ภาพคุณอุ๊งอิ๊งจะไม่ได้ชัดขนาดนั้น
ไม่ชัด
ไปชัดในเรื่องของการเป็น Soft Power
อืม
อาจารย์เกรียงศักดิ์เรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการจับคู่เชิงยุทธศาสตร์ครับ
อ่ะ เห็นไหม ท่านนายกเศรษฐาคู่กับ Digital Wallet ต่อได้ อ่ะ ก็ไป ไปด้วยกันเหมือนเดิม แต่ถ้าพังมันก็จะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งเดินอีกขาหนึ่ง มากับพรรค มากับ Soft Power จริงๆ Soft Power เนี่ยคือไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะล้มไหม ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงเลยแถมมีงบมาให้ใช้บริหารด้วย
อืม มันมีเวลาให้พิสูจน์
มีแต่ผลงานมีแต่บวกล้วนๆ
แล้วก็ถามว่ามันจับต้องได้
อืม
วัดผลได้เหมือนกับ Digital Wallet ขนาดนั้นไหม
ไม่เหมือนเลย
มันไม่ได้รู้สึกใกล้ตัว
ใช
ขนาด่นั้น แต่ทั้งหมดนี้ครับมันเป็นการจับคู่เชิงยุทธศาสตร์ที่อาจารย์เกรียงศักดิ์มองว่า ถ้ามันเกิดความผิดพลาดอ่ะ
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องยุบสภาเพราะว่าสสเองก็ไม่อยากจะเลือกตั้งใหม่
ใช่
ทั้งเหนื่อยแล้วก็ใช้เงินเยอะ
ก็เลยนำมาสู่การว่าคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งมาหรือเปล่า
ลองฟังอาจารย์เกรียงศักดิ์วิเคราะห์ดูครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเผื่อไม่สำเร็จจริงๆนะครับ ในเวอร์ชันที่เหมาะสม ผมคิดว่ายังไงคุณเศรษฐาเหนื่อย เพราะว่าเขาได้ใช้คุณเศรษฐาเป็นตัวละครประกาศนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท เต็มปากเต็มคำบนเวทีหาเสียง นั่นหมายความว่าคุณเศรษฐาผูกมากับดิจิทัลวอลเล็ตถ้าดิจิทัลวอลเล็ตล้ม ในเวอร์ชันที่ล้มจริงๆนะ ไม่ใช่เวอร์ชันแบบปรับปรับปรับสภาพนะ คุณเศรษฐาอยู่ยาก นายกเศรษฐาอยู่ยาก นะครับ อยู่ได้แบบดันทุลังภาพเสีย และก็จะลากเพื่อไทยลงไปด้วย ดังนั้นทางออกที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือการเปลี่ยนนายก น่าจะเอาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นต้น ขึ้นมาเป็นนายกแทน เพื่อที่จะสามารถผลักนโยบายใหม่ ที่ผมเชื่อว่าจะผลักซอฟต์พาวเวอร์ นั้นนี้ตอนนี้ได้ผูกคุณอุ๊งอิ๊งกับซอฟต์พาวเวอร์ ตั้งเป็นประธานพอซอฟต์พาวเวอร์เพื่อเตรียมเป็น ผู้นำคนต่อไปในจังหวะเหมาะๆเลือกตั้งรอบหน้า หรือเปลี่ยนม้ากลางศึก ดังนั้นผมก็คิดว่าเพื่อไทยก็จะต้อง มี best case scenario ก็คือมีการ ถูกเปลี่ยน รัฐบาลโดยการให้มีนายกคนใหม่ชื่อคุณอุ๊งอิ๊ง